วันนี้เราจะทำเมนูเจียวผักปังใส่จิ๊นส้มนะเจ้า นี่ในผักปังเฮาเด็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็ตั้งหม้อได้เดือดขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาจะเอาจิ๊นส้มเข้าใส่เนาะ เฮาก็เอาหอมเตียมพริกใส่ลงไป นี่คือจิ๊นส้มเนาะ จิ๊นส้มของเฮา เฮาก็บี้ๆ อีก ฮะ บี้ๆ อี้เนาะ บี้แบบนี้ แล้วเฮาก็เอามาใส่ เอามาใส่นี่เนาะ เฮาก็เอามาใส่ เฮาก็ใส่นะ เฮาก็จะใส่กะปิลงไป ลืมบ่ได้ก็คือฮาเป๋นจอกเนาะ เป๋นตั๋วเนาะ เฮาก็โกน โกน โกนเข้าไป โกนเข้าไป นี่มาดูนี่ แล้วเฮาก็ใส่ชูรสเนาะ ใส่ชูรสแล้วเฮาก็ใส่รสดีอี้นะ อ้าว รสดี ก็บีบน้ำมะนาวเข้าใส่นะเจ้า มะนาว หื้อมันแบบอมเปรี้ยวหน่อยเนาะ เจียวผักปัง มันเดือดได้ตี้แล้ว เดี๋ยวเฮาก็เอาผักปังเข้าใส่เนาะ นี่เฮาก็เริ่มเอาผักปังเข้าลงเนาะ นี่ผักปังนะเจ้า ผักปัง นี่เฮาใส่แล้ว เฮาก็เริ่มโกน โกน โกนแล้วก็รอหื้อมันเดือดก่อนเนาะ นี่มันก็เดือดได้ตี้แล้วเนาะ เฮาก็มาโกน โกนเสร็จเฮาก็จิมผ่อเนาะ มันลำก่อเจ้า เหมาะขนาดเนาะ แล้วเฮาก็เสร็จพอดี หน้าต๋ามันก็จะออกมาเป๋นแบบอี้นะเจ้า เฮามาดูแหมเมนูนึ่งเนาะ อันนี้บะเขือ บะเขือแจ้ บะเขือแจ้ อันนี้เปิ้นก่ำลังซอยข่า จะไคร้ ใบมะกรูดเนาะ เฮาจะมายำป๋ากระป๋อง นี่คือป๋ากระป๋องตี้เฮาจะเอายำ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าหน้าต๋ามันจะน่ากิ๋นขนาดไหน อันนี้ก็คั่วพริกเนาะ อันนี้ป้อครัว อันนี้ป้อครัวจะทำป๋ากระป๋อง
ปลากระป๋องซีเร็ก
หันหน้ามาหน่อยนะ ป้อครัว
แค่ละแน่
เฮาก็เอามาคั่วตวยก่อนเนาะ แก๊สหมดพอดีเจ้า เมนูนี้หาดไปเป๋นปานก๋าง ครัวปื๊นเมืองวันนี้ก็เต้าอี้ก่อนนะเจ้า แก๊สหมดพอดี